โอ้ โอ้ <laughs> เช้านี้ที่ข่วงเสบียงเหรอ โอ้ ทำอะไรกินกันน่ะ
น้ำพริกกบปิ้งไง
โอ้ น้ำพริกกบปิ้งก็มี
แล้วก็จอบาเดอร์ใส่เนื้อ
จอบาเดอร์ใส่เนื้อ
แล้วก็ยำเนื้อควาย
ยำเนื้อควาย
ใช่
<laughs>
ผ้า เขาเรียกว่าผ้า
โอ้
นี่ผักจิ้มน้ำพริกนะจ๊ะ
โอ้ โอ้
มีต้นหอม
โอ้
น้ำปูย่า ผักอะไร ผักเผ็ดแมว
เออ พอแล้ว กินให้ดูหน่อยได้มา
ได้
<laughs>
นี่น้ำพริกนะ
โอ้ คุณแม่
อร่อย นี่ก็ผัก
โอ้ อร่อยมากทีเดียว
ยอด
ที่มาเก๊ากินแบบนี้ <laughs> ขานบอก